Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.
เริ่มข่าวแรกของข่าวต่างประเทศนะครับก็ต้องเป็นข่าวดีกันนิดนึงนะครับสำหรับข่าวของมิเรนดาเคิร์กนะครับเราก็นำเสนอข่าวเขามาอย่างต่อเนื่องเลยนะไม่ว่าจะแต่งงานกับออร์แลนโดบลูมแล้วก็มีลูกชายนะครับล่าสุดวันนี้ T Entertain ก็เลยมีโฉมหน้าลูกชายคนแรกของมิเรนดาเคิร์กมาให้ชมกันด้วยจะน่ารักแค่ไหนเนี่ยต้องไปชมกันเลยครับ หลังจากคลอดลูกได้เพียงไม่กี่วัน ล่าสุดมิเรนดาเคิร์กนางแบบสาวชื่อดังวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ได้แบ่งปันภาพลูกชายสุด love ที่ถ่ายโดยออร์
We've been on bump watch ever since their quickie wedding.
แลนโดบลูมผู้เป็นพ่อวัยสามสิบสาม ปีให้ทุกคน ได้เชยชมกัน
They just call us Inspector Clouseau,
ซึ่งหนูน้อยคนนี้ก็ มีชื่อว่าฟ
as it turns out we were right.
ริน โดยมีน้ำหนักแรกคลอดอยู่ ที่ สี่จุดห้ากิโลกรัม
Orlando Bloom and Miranda Kerr are expecting their first baby.
เลยทีเดียว ซึ่งนางแบบสาวมิเรนดาที่คลอดลูกเองแบบ
The Victoria's Secret model finally spilled the beans to Spanish Vogue,
ธรรมชาติก็ได้ระบุว่า ฟลินเป็นเด็กที่มีสุขภาพดีมากๆและ ยอมรับว่าการคลอดครั้งนี้เป็นการคลอด
telling them, yes, I'm pregnant four months along.
ที่ยาวนานมากๆคลอดยากแล้วก็เหนื่อย
We,
เอามากๆแต่ออร์แลนโดก็อยู่ด้วย
and let's face it, half the world put two and two together when they tied the knot in July.
กันตลอดคอยเป็นกำลัง ใจให้ และคอยบอกว่าต้องผ่านไปให้ได้
They said their I do's in a secret ceremony in Anguilla,
ซึ่งตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อม
just weeks after getting engaged.
ตาทั้งพ่อแม่และก็ลูก สุดท้ายก็ยังขอ
Hint number two came when Missus Bloom mysteriously pulled out of an appearance in a fashion
ขอบคุณเหล่าแฟนคลับ ที่คอยให้กำลังใจและอวยพร ให้เธอด้วย มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะครับหลิวเตอร์หัวนะทำเอา ถึงกับต้องช็อกกันไปเลยทีเดียวเพราะว่าล่าสุดมีข่าวว่าหลิวเตอร์หัวเขาแต่งหญิงนะครับจะสวยงามขนาดไหนเนี่ยต้องไปชมกันเลยครับ ทำเอาตกอกตกใจกันเป็นแถวๆสำหรับพระเอกสุดฮอตหลิวเตอร์หัวที่ล่าสุดลุกขึ้นมาแต่งหญิงแต่เห็นทีว่าการแต่งหญิงครั้งนี้คงไม่ได้เป็นการแต่งเล่นๆแน่นอนเพราะว่าหลิวเตอร์หัวจะมารับบทในภาพยนตร์เรื่อง What Women Want ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครในเรื่องนี้ก็จะต้องมีการแต่งหญิงไม่ว่าจะเป็นการทาลิปสติกแว็กขนหน้าแข้งใส่ถุงน่องเพื่อที่จะพยายามเข้าถึงหัวอกของลูกผู้หญิงให้มากขึ้นอีกด้วยซึ่งผู้สร้างภาพยนตร์เรื่อง What Women Want ก็ได้มีการเปิดเผยภาพบางส่วนจากภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งเป็นฉากที่พระเอกหนุ่มชื่อดังหลิวเตอร์หัวด้วยการใส่รองเท้าส้นสูงใส่ถุงน่องตาข่ายทาลิปสติกสีชมพูและยังต้องแว็กขนหน้า
A fallible guy
แข้งอีกด้วยและในเรื่องนี้หลิวเตอร์หัวก็จะต้องรับ
who possesses an incredible gift overnight.
บทบาทเป็นผู้บริหารบริษัทโฆษณาที่จู่ๆก็พบว่าตัวเองมีพลังวิเศษและสามารถอ่านใจของผู้หญิงได้โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการนำผลงานชื่อเดียวกันของฮอลลีวูดที่มีเมลกิฟ สัน
He can read every woman's mind.
และเฮเลน ฮันต์ รับบทนำซึ่งก็จะกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งในเวอร์ชัน ภาคจีน
Andy Lau.
และนอกจากนี้ยังมีกงลี่ร่วมรับบทนำอีกด้วยภายใต้การกำกับของเฉินต้าหมิงและก็จะมีการกำหนดเข้าฉายในประเทศจีนในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ต้อนรับวันตรุษจีนกันเลยทีเดียวสำหรับแฟนๆชาวไทยที่ กำลังรอติดตามผลงานของหลิวเตอร์
Based on the Hollywood blockbuster starring Mel Gibson
หัว ก็คงจะต้องอดใจ รอกันอีกไม่นานแน่นอน
and Helen Hunt. Coming in February two thousand eleven.
我到底偷了什么？你给我说清楚。
What women want.
พี่หลิวเต๋อหัวของเรานะครับจะทำอะไรก็ฮอตนะแต่ขออย่างเดียวนะพี่ทำได้ทุกอย่างแต่อย่าแปลงเพศนะไม่งั้นเดี๋ยวทำเอาช็อกกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะครับแต่ว่าช่วงหน้าแน่นอนนะครับฝากท้องพบกับดอนอีกครั้งหนึ่งวันนี้เพลงที่ดอนนำมาฝากนะครับรับรองว่าฮาแน่ๆนะครับใครที่เป็นแฟนคลับบี้เจอคนนี้ไปนะชิดซ้ายไปเลยทีเดียว
อย่าเอาความเหงา
ก็แค่ยิ้มสวยแค่ดูดี ตาเป็นประกายก็แค่นี้ ทำไมฉันจะต้องหวั่นไหวบอกหน่อยสิแค่เธอนั้นเนียนเกินคนไหน น้ำหอมกลิ่นชวนให้หลงไหลเธอไม่ได้มีอะไรให้มันน่าบอกสักนิดสันสันอะไรกันสันสู้สันสู้ตั้งหาก ห่วงแต่เธอนั่นละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทัน กกกกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปสักก่อนเดี๋ยวรู้กัน เปล่านี่เปล่าอายอะไรนะอะใครบอกล่ะว่าไม่กล้าแค่รอให้เธอพร้อมหรอกนะโอ้ยฉันพร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วจะเดินเข้าไปคุยเข้าไปแนบข้างเตรียมตัวดีๆได้จะโดนบ้างเครื่องฉันเร่งเธอนั้นไม่รอดจะบอกรักให้เธอร้องโอ้ my god กกกกลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว แต่อย่าถอยมาดูเชิงก่อนนะกกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนนะเดี๋ยวรู้กัน นะ กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ บ้าเปล่า เออ ใครกลัว
Yes, I can see her. 'Cause every girl here wanna be her.